ครับภาพที่เห็นอยู่นะครับ วันนี้มีโอกาสที่มาเผยแผ่ พระพิมพ์ มวลสารเนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับที่หอศิลป์ของท่าน กิติศักดิ์เข้าคลองนะครับที่ประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีครับ ผมบุญชัยจรัสรัศมีนะครับสิ่งใดที่เป็นความรู้เกื้อกูลให้ท่านได้พบสัจธรรมแห่งการสร้างพระสมเด็จ ของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับก็ขอเทิดบารมี เผยแผ่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตให้เป็นที่ปรากฏนะครับ สิ่งใดที่เป็นความผิดพลาดกับผมขอน้อมรับไว้ด้วยจิตเจตนาแห่งความซื่อสัตย์ด้วยสัจธรรมที่ว่าจะเผยแผ่ความจริงให้ปรากฏ สิ่งใดที่ท่านไม่เข้าใจ และสิ่งใดที่ท่านสับสนก็ขอให้ท่านได้เรียบเรียงรวบรวมนะครับในข้อมูลคำพูดและการฟังในวันนี้ให้ท่านได้ท่องแท้ด้วยสาธุนะครับ พระพิมพ์ที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่พระสมเด็จวัดระฆังยุคต้น นะครับเจ้าประคุณท่านเปล่งว่านี่คือช่างชาวบ้าน แต่จากพุทธศิลป์พุทธพิมพ์ที่มองเห็นปรากฏ ผมในฐานะที่ได้เรียนรู้ในสัจธรรมของเจ้าประคุณสมเด็จโตขอกล่าวว่านี่คือพิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลครับซึ่งท่านเป็นชาวบ้านช่างหล่อนะครับ ท่านเป็นชาวบ้านช่างหล่อ พระเกศนะครับจรดซุ้มครับ พระเกศจรดซุ้มใบหน้านี่จะออกเป็น ผลมะตูมนะครับ จะเห็นลำลำลำคอนะครับพระสอลางๆครับ ไหลเสมอนะครับไหลเสมอซ้ายขวานะครับการทอดวงวงพระกรนะครับจะโค้งลงมานะครับแล้วก็จดมุมอยู่ตรงกลางระหว่างหน้าตักนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เราเห็นนี่พระชานุเข่านะครับทางทางทางซ้ายทาง ทางซ้ายมือขององค์พระทางขวามือของเราจะสูงกว่า จะสูงกว่าทางพระชานุเข่าทางด้านขวามือขององค์พระหรือซ้ายมือของเรานะครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับ ฐานหมอนชั้นบนนะครับ ด้านขวานะครับ ฐานหมอนชั้นบนด้านขวาจะสูงกว่าด้านซ้ายนะครับ ฐานหมอนชั้นบนด้านขวาจะสูงกว่าด้านซ้ายคมขวานขาสิงนะครับเสมอกันซ้ายขวาครับ และขณะเดียวกันนะครับฐานชั้นล่างจะเป็นฐานกระดานตัดเฉียงทั้งสองข้างครับ จะเป็นฐานกระดานตัดเฉียงทั้งสองข้างเส้นซุ้มนะครับ ท่านสังเกตไหมครับว่านี่เป็นพระยุคต้นแต่เส้นซุ้มหนาอวบอูมนะครับเสมือนหนึ่งเป็นพระยุคปลาย เจ้าพระคุณสมเด็จโตกล่าวว่าช่างยุคต้นที่แกะแม่พิมพ์ถวายเป็นช่างชาวบ้านช่างหล่อ นะครับ ท่านไม่ได้ เอ่ยนาม แต่ตามที่เห็นองค์พระเราจะเห็นว่าจะเห็นว่าเส้นขอบพิมพ์นะครับ ทางด้านซ้ายขององค์พระครับ ทางด้านซ้ายนะครับจะขึ้นเลยครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้จะมีหลายท่านเรียกว่า Golden Ratio นะครับ แต่แท้จริงแล้วนี่คือการการแกะแม่พิมพ์ให้มีเส้นขอบพิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับ เพื่อให้เกิดการตัดพิมพ์ไม่เว้าเข้ามาในซุ้มพระนะครับ จะมีทั้งด้านซ้ายด้านขวาครับ ซึ่งทางเซียนใหญ่จะเรียกว่าเส้นเงินล้าน จะเรียกว่าเส้นจ่ายสตังค์อะไรประมาณนี้
เส้นวาสนาด้วย
ครับ เส้นวาสนาครับ ครับ
ด้วยกัน
และเราจะเห็นเลยนะครับว่าในส่วนของเยื่อ เยื่อผิวนะครับที่ปรากฏนะครับ นี่คือนี่คือกระแจะจันนะครับ ซึ่ง ซึ่งการเคลือบกระแจะจันนะครับประสานกระแจะจันไว้ที่ผิวพระนะครับ ก็เพื่อถนอมองค์ถนอมเนื้อพระ ถนอมองค์พระนะครับ ส่วนเม็ดเหลืองที่มองเห็นก็คือ ผงดินสอเหลืองดาวกระจาย
เดี๋ยวเราขยายอีกทีนะครับขยาย
ครับได้ครับ ผงดินสอเหลืองดาวกระจายนี่เป็นอิทธิธาตุมงคลนะครับ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านนำใส่ไว้ที่ผิวพระนะครับ
ขอแป๊บนึงนะครับ
ครับขออนุญาตครับครับนี่ครับเห็นชัดเจนเลยครับ แล้วเราจะเห็นว่าเนื้อเนื้อในนะครับ เนื้อในนี่ในยุคต้นยังไม่ใช่ปูนเปลือกหอยนะครับ
โอ้มีบวก
ครับนี่คือหินนะครับ นี่คือดินนี่คือหินภูเขาครับ ในส่วนของแคลไซต์ซึ่งซึ่งเกิดจากหินภูเขานำมาบดตำนะครับ
สมเข้าสู่
ครับ แล้วก็จะผสมข้าวสุกนะครับผสมปูนเปลือกหอยผสมข้าวสุกกล้วยตากกล้วยน้ำนะครับ
กล้วย
ทั้งเปลือกนะครับ ครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำประสานก็จะมีน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ
มนต์ศักดิ์สิทธิ์
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตลอดทั้งน้ำผึ้งนะครับกวนกวนจนเป็นเนื้อเหนียว แล้วตำบด กับเนื้อจะให้เป็นปั้นให้เป็น เป็นก้อนเป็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 นกำเพื่อไม่ติดมือนะครับ แล้วนำมากดพิมพ์พระครับ นี่ครับดูนะครับ อันนี้อันนี้บอกได้เลยว่าขณะนี้นะครับ ทราบว่าทางต่างประเทศ กำลังขวนขวายที่จะเก็บ
ขวาย อยากได้
ที่จะเก็บพระชุดนี้นะครับ ก็อยากจะให้ลูกหลานไทยได้รักษาไว้นะครับ นี่ครับ เนื้อสวยมากครับ แม้ผิวที่ออกไปนะครับ ก็จะไม่ทำให้องค์พระเสียนะครับ
ผมก็แจกจันเครื่องไปใน
ใช่ครับผลแจจันเคลือบถ้าหลุดจะหลุดเป็นแผ่นนะครับ จะไม่ทำให้จะไม่จะไม่กัดกร่อนเนื้อพระครับ
ผงวิเศษผงเหลืองครับผงชอกเหลือง
ครับ จะเป็นเหลี่ยมนะครับผงชักผงชอกเหลืองผงยาเพียงผงดินสอเหลืองผงดาวกระจายที่เจ้าพระคุณสมเด็จนำมา
สวย
อันนี้อันนี้เจตนาเลยคือรักษาไว้ที่ผิวพระนะครับ ให้ปรากฏที่ผิวพระเป็นอิทธิธาตุมงคลครับ
สวยงามมากครับ
ครับและที่เห็นเม็ดดำทั้งหลายนี่ก็จะเป็นด้วยผงเถ้าขี้ธูปนะครับที่เกิดจาก ธูปที่บูชาพระพุทธนะครับ เป็นอิทธิธาตุมงคลที่เป็นส่วนผสมสำคัญของ
ดู
พระสมเด็จครับ
ดูด้านหลังเลยครับ
ครับชมด้านหลังครับ
เป็นเหี่ยวหดไม่เหมือนกันครับ
ครับ
การเหี่ยวครับ
ครับจะเห็นเลยครับว่า
มีคราบ
ลักษณะของของหินปูนคือหดเหี่ยวยดยุบย่นนะครับแล้วก็คราบที่รักษาผิวพระนะครับคราบของกระแจจันทร์ก็ยังปรากฏว่าถ้าหลุดล่อนจะหลุดล่อนเป็นแผ่น
คราบเก่า
ไม่ทำให้เสียเสียผิวพระครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาที่ คนเฒ่าคนแก่รุ่นเก่านะครับผู้ที่สร้างพระ นะครับสืบทอดพระพุทธศาสนานี่ต้อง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 ยกเทิดถวายว่าท่านมีภูมิปัญญาเป็นเลิศครับ นี่ครับ แม้ผิวที่รักษาเนื้อพระถ้าหลุดล่อนก็จะไม่กินเนื้อพระนะครับ
เป็นแผ่นเลยครับ
เป็นแผ่นครับใช่ครับเป็นเยื่อเป็นแผ่นครับ แล้วเนื้อในสวยมากครับ อิทธิธาตุมงคลทั้งหลายนะครับหลอมหล่อรวบรวมกระจายกันทั่วองค์พระครับ
นี่เราจะขยายด้วยกล้องพันหกร้อยให้ดูนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะให้ขยายให้ดูเนื้อในที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
เลยครับ
ครับขณะนี้เราได้เปลี่ยน การซูมภาพนะครับมาสู่ภาพที่เห็นเนื้อในได้ละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ครับ
เดี๋ยวถ้าจะหยาบๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไม่ละเอียด มีเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ด ผงธูปผงเม็ดหลายอย่างครับคือแล้วก็ที่การงอกออกมาอีก
ครับ ลดลดลดการขยายสักสัก
นิดหนึ่ง
อ่าสักนิดหนึ่งจะชัดเจนกว่าครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับครับ ครับจะเห็นเลยนะครับ ผงดำเม็ดดำที่มองเห็นนะครับนั่นคือในส่วนหนึ่งของ อุกานภากาศหรือจะเป็นเพชรดำนะครับที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตนำมาเป็นอิทธิธาตุมงคลครับแล้วก็เป็นส่วนของ ก้านธูปนะครับที่นำไปเผาเป็นถ่านและบดตำนะครับก้านธูปบูชาพระพุทธครับ ครับในส่วนนี้เราจะเห็นครับในส่วนนี้เราจะเห็นนี่เป็น นี่เป็นอิทธิธาตุนะครับ
พิฆาตครับ
อิทธิธาตุนี่เป็นผงพุทธาพุทธคุณทั้งห้านะครับที่เจ้าพระคุณนำมารวมกันท่านเจ้าพระคุณสำเร็จอภิญญาสามารถที่จะ รวบรวมอิทธิธาตุมงคลนะครับ จะเป็นผงพุทธคุณผงนิติผงตีนิสิงเห ผงปัจจมังอิทธิเจมหาราชนำมารวมกันเป็นห้าอิทธิคุณได้นะครับ ด้วยอภิญญาของเจ้าพระคุณสมเด็จโตครับ นี่ครับมวลมวลสารที่มองเห็นนะครับ จะประสานกันได้อย่างละเอียดเนียนเป็นผลึกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนต่างๆเหล่านี้จะเห็นว่าการสร้างพระของเจ้าพระคุณแต่ละครั้ง จะมีความประณีตบรรจงนะครับ แล้วก็มีอิทธิธาตุแห่งการรวบรวมมวลสารและ แรงอธิษฐานจิตของเจ้าพระคุณท่านจะแรงกล้าครับ จึงเป็นที่มาของพุทธานุภาพ และเมตตามหานิยมแห่งเจ้าพระคุณที่ปรากฏแก่ลูกหลานมาจนถึงปัจจุบัน ครับสีฟ้าที่มองเห็นกับเจ้าน้ำเงินครับ เจ้าน้ำเงินเป็นอิทธิธาตุที่สามารถหลอมละลายได้นะครับ ในเนื้อสำริดครับ
พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อะไรครับพิมพ์
อันนี้เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับ สุโขทัยบริสุทธิ์ครับ
แต่ยุคต้นนะ
ใช่ครับ ตั้งแต่ยุคต้นครับ เพราะนั้นอย่างพิมพ์ทรงองค์พระนี่ผมใคร่ที่จะ ที่จะบอกกล่าวกับผู้ที่ศรัทธาเจ้า เจ้าพระคุณพระสมเด็จนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตบรมรังสี ว่าพิมพ์ทรงองค์พระของพระสมเด็จนะครับ เราอย่าแยกย่อยให้เป็นที่สับสนนะครับ จะมีแค่เพียง พิมพ์เชียงแสน พิมพ์สุโขทัย และพิมพ์อู่ทอง ผมอยากให้ว่าอย่าให้จำให้สับสนในส่วนที่แตกต่างนะครับ เราก็จะขอยกประโยชน์ให้กับ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะครับ ที่ท่านใช้คำว่า พิมพ์ใหญ่อกผาย นะครับ พิมพ์ใหญ่เอวผายประมาณนี้ครับ จะไม่แยกย่อยว่าเป็น สุโขทัยจังหวัดไหนจังหวัดไหนนะครับ ก็ขอเรียนขอเรียนชี้แจงเพื่อเพื่อไม่ให้สับสนครับ ครับนี่ครับเราจะเห็นได้ครับ ว่าอิทธิธาตุมงคลของเจ้าพระคุณนะครับ อยู่ในเนื้อพระครับ
เกาะกันอยู่ด้านใน
ใช่ครับจะเกาะอยู่ในเนื้อในนะครับ
มีสีดำมีสีเหลืองมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีหลายสีนะครับก็เกาะกัน
ครับ เพราะในส่วนที่มีหลายๆสีนี่ก็จะเป็นด้วยอิทธิธาตุที่เป็นการผสม ในความกลมกลืนของของแต่ละอินทรีย์ธาตุวัตถุครับ ครับผมจะเห็นเม็ดทองด้วยนะฮะ
ผงแป้งกระจัดจานนี้จะหนามากครับ
ครับ ครับหนาเคลือบเป็นจะเห็นเป็นชั้นเลยครับ และในกรณีที่หลุดจะหลุดออกทั้งแผ่นเลยนะฮะ จะเห็นเนื้อในที่เปิดเปิด เนื้อในจะเปิดให้เห็นเลยว่ามวลสารมีอะไรบ้าง จะเห็นครับทองคำ ทองคำ
นี้เราจะดูด้านหลังนะครับ
ครับ คือเมืองไทยนี่มีอิทธิธาตุมีมี โลหะวัตถุที่เป็นมงคลที่เป็นมูลค่ามหาศาล จะปรากฏอยู่ในพระเครื่องพระบูชาที่เรา
นี่ครับ ดูครับจะมีเป็นเม็ดหยาบๆนะครับนะครับมีหลายแบบมีหลายสี
ใช่ครับ ใช่ครับ เม็ดขาวเนี่ยเป็นผงผงพุทธคุณนะครับ
คุณทุกคนครับครับทุกคนครับ
ครับ คือในส่วนนี้เราจะมองเห็นว่ามีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ปรากฏคือพระสมเด็จแตกหัก
ครับ
จะยังไม่ปรากฏนะครับ เพราะเป็นยุคต้นที่ในส่วนของพระสมเด็จแตกหักยังยังยังไม่ปรากฏให้ให้เป็นที่แพร่หลายครับ จึงไม่มีอยู่ในมวลสารครับ ครับ แล้วก็จะมีนะครับเศษพระเนื้อดินนะครับ พระรอดมหาวันพระกำแพง พระนางพญาพระ หงสุพรรณจะมีอยู่ในเนื้อพระ เพราะฉะนั้นในวาระเวลานี้ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นี้เจ้าพระคุณสมเด็จโตยังไม่ได้ขึ้นไปกำแพงเพชรครับ
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ขึ้นกำแพง
สวยงามครับดู
ครับดูง่ายครับสวยครับ
ดูง่ายมาก
ครับเนื้อละเอียดครับเราคือคนที่ครอบครองบูชาหรือหรือครองบูชาในศรัทธาบารมีนะครับ ในพระพุทธานุภาพพระพุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆัง การเห็นภาพขยายเนื้อขนาดนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นที่ชื่นชมและยินดีในการศรัทธาที่จะรักษาและบูชาไว้ครับ
นี่คือพระยุคต้นนะครับเป็นพิมพ์ที่สวยงามที่สุดนะครับ
ใช่ครับพระยุคต้นครับต้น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 ฉบับของพิมพ์สุโขทัยครับ
สุโขทัย
สวยงามมากครับ
เป็นพิมพ์ของ
ต่างชาติเก็บหน้าดูเลยนะครับทราบข่าวว่าต่างชาติเข้ามา
เป็นพิมพ์ของชาวบ้านในตอนยุคนั้นหลวงวิจิตรนฤมลท่านยังไม่ได้เป็นหลวงนะครับท่านเป็น
ครับท่านยังไม่ได้เข้าท่านยังไม่ได้เข้าสังกัดช่างสิบหมู่แต่ว่าท่านเป็นคนช่างบ้านช่างหล่อครับ
ก็เลย เลยท่านทุกคนบอกว่าให้ต้องเรียกว่าเป็นช่างชาวบ้านอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ชาวบ้าน
แต่พิมพ์ของท่านสวยมากครับ
สวยสวยมาก
แบบฉบับของท่านมี มีบรรทัดฐานแห่งพุทธศิลป์ที่สมบูรณ์ครับ
ผงผงผงช็อกเหลืองดาวกระจายผงพิเศษท่านนี้สวยงามมากครับนะครับมีเศษเล็กเศษน้อยไม่เหมือนครับดูครับมีเศษเล็กเศษน้อยนะครับ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วมันเป็นบางบางบางชิ้นก็เป็นนี่ครับคล้ายๆมีหลายรูปแบบนะครับหลายรูปแบบมีหลายรูปแบบ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ